สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยครับอยู่กับผมเจษเจษฎาเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่เข้าตามาฝากกันนะครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ไซก้อยด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดอย่าลืมแอดไลน์นะครับแอดพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามด้านล่างนี้ครับวงการมวยโด่งดังวงการบอลรู้จักกันดีนะครับร่วมสนุกกันได้ที่แอดพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีฟุตบอลอาจจะไม่เยอะมากครับส่วนใหญ่เป็นฟุตบอลถ้วยในแต่ละประเทศนะครับแต่ก็เดินทางมาถึงรอบลึกๆนะครับเอาเป็นว่าเอาตามเสื้อที่ผมใส่ก่อนก็แล้วกันนะครับคืนนี้ฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับเวลาตีสามสิบห้าเอเวอร์ตันท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับอันดับสิบเจ็ดจากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับโบเรแฮมทีมนอกลีกนะครับโอ้ที่ทะลุมาถึงรอบนี้ได้ครับเอเวอร์ตันของแฟรงค์แลมพาร์ดรอบที่แล้วเนี่ยเปิดบ้านถล่มเบรนท์ฟอร์ดมา สี่หนึ่ง แท่งจำกันได้เป็นการประดูประเดิมคุมทีมนัดแรกของแลมพาร์ดกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดของแลมพาร์ดถือว่าไม่ดีในเกมลีกครับโดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์ล่าสุดหล่นมาอันดับสิบเจ็ดแล้วก็นำหน้าโซนตกชั้นแค่คะแนนเดียวครับนั่นถือว่าค่อนข้างสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นเหมือนกันสำหรับเอเวอร์ตันนะครับอย่างไรก็ตามครับคืนวันนี้ผมว่าแลมพาร์ดก็น่าจะเน้นนะครับในแง่ของการเรียกความมั่นใจแต่ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานพวกดอนนี่ฟานเดอร์เบกเดเล่อัลลี่อันวาเอลกาซี่นะครับเพราะว่าสามคนนี้ติดคัพไทยครับจากการเล่นให้กับต้นสังกัดเดิมดังนั้นเนี่ยตัวหลักๆพวกอัลลันนะครับแอนโทนีกอร์ดอนริชาร์ลิซอนพวกแอนดรอสทาวเซนน่าจะลงนะครับแต่ว่าข้างหน้าอาจจะสลับมาใช้โซโลมอนลอนดอนบ้างนะครับเจอกับทีมนอกลีกอย่างบอเรแฮม ที่รอบที่แล้วพลิกล็อกสุดๆนะครับบุกไปชนะบอลหมัดถึงถิ่นมา หนึ่งศูนย์ ครับฮีโร่จากรอบที่แล้วอย่างมาร์ควิกเก็ตก็น่าจะลงต่อเนื่องคู่หน้าเป็นไทรอนมาร์ทเล่นกับสกอตโบเดนนะครับทั้งสองทีมแน่นอนไม่เคยเจอกันมาก่อนอย่างที่ผมบอกไปครับผมว่าแม้ว่าเอเวอร์ตันอาจจะไปโฟกัสในลีกในการหนีตายครับแต่ว่านี่เป็นโอกาสที่พวกเขาจะเรียกความมั่นใจครับแฟรงค์ลัมพาร์ดเอาง่ายๆเล่นต่อหน้าแฟนบอลในกูดิสันพาร์คถ้าจะมีสักเกมหนึ่งที่เรียกความมั่นใจได้ก็เป็นเกมนี้ครับผมว่าเอเวอร์ตันจะชนะแบบสวยๆได้ครับสองประตูยืนพื้นมีไปลุ้นเม็ดสามนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่เอเวอร์ตันไม่ผิดหวังครับน่าเชียร์ครับเอเวอร์ตันส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นบอลโกปาเดเรสเปนนะครับก็เป็นรอบตัดเชือกนัดที่สองครับเบติสจะเปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโนเกมแรกเบติสบุกชนะมาก่อน สองหนึ่ง เท่ากับว่าสถานการณ์เนี่ยเบติสคืนนี้ขอแค่ผลเสมอก็จะลอยลำเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในขณะที่ราโยเนี่ยต้องบุกชนะเท่านั้นนะครับคือถ้าชนะหนึ่งต่อเวลาถ้าชนะด้วยความห่างสองประตูราโยก็จะพลิกเข้าชิงนะครับปัญหาของเบติสเนี่ย คืนวันนี้น่าจะไม่มีนาบิลเฟกีครับเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งที่ไปเจ็บจากเกมลีกนัดล่าสุดตามข่าวครับว่าโจควินจะลงเล่นแทนนะครับที่เหลือก็พวกคริสเตียนเตโยพวก เซอร์กิโอกานาเลสนะครับข้างหน้าเป็นบอค่าอีเกเซียสเหมือนเดิมฝั่งของราโย ทีมเยือนอยู่ในช่วงฟอร์มแบบดิ่งลงเหวเลยครับแพ้ห้านัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับจากทีมที่ลุ้นพื้นที่ยุโรปไปไปมามามาอยู่กลางตารางครับก็มีตัวหลักๆอย่างพวกอัลบาโรกาเซียเบเบ้อดีตนักเตะแมนยูนะครับข้างหน้าเป็นเซกิโอกวาดิโอลาแล้วก็มีตัวเก่าอย่างราดาเมลฟาลเกานะครับ เท่ากับว่าอย่างที่ผมบอกไปครับแฮนดิแคปมันเปิดมาให้เบติสเหนือกว่าก็ตามฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้เบติสก็คืออันดับสามในลาลิก้าครับมีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำไป ในขณะที่แม้ว่าผมมองว่าแม้ว่าคืนวันนี้เบติสจะขอแค่ผลเสมอเพื่อเข้าชิงแต่ว่าผมว่าตามรูปเกมอ่ะตามบรรยากาศอ่ะราโยต้องมาเปิดเกมรุกเข้าใส่ดังนั้นเข้าทางเบติสนะครับแล้วการที่เบติสเล่นในบ้านนี่มันได้เปรียบเยอะทั้งเสียงเชียร์ทุกอย่างครับผมว่าเล่นไปเล่นมาเบติสจะย้ำแค้นครับด้วยการชนะได้ในเก้าสิบนาทีอีกนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่เรอัลเบติสครับส่วนอีกคู่หนึ่งสั้นๆอาซาดักมาเจออาแจกในรอบรองบอลถ้วยฮอลแลนด์ผมว่าอาแซช่วงนี้มาดีครับไม่แพ้สิบแปดนัดทุกรายการอาแซอาแซอักมาเจ้าถิ่นผมมองว่าจะไม่แพ้อาแจกในเก้าสิบนาทีคู่นี้รองไปที่อาแซอักมานะครับสรุปสามทีมผมชอบไปที่เอเวอร์ตันเรอัลเบติสและอาแซอักมาจะสู้อาแจกได้สนุกไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับแอดไลน์มาได้ที่แอดพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามด้านล่างนี้นะครับก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้และเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ